ประเทศจีนจริงๆแล้วเนี่ยมีกำหนดการแน่ชัดนะฮะว่าจะรวมชาติให้ได้ภายในปี สองพันสามสิบห้า ฉะนั้นแผนการเขาก็คือ ยึดเกาะไต้หวันนะครับ การแบ่งขั้วชัดเจนครับว่าจีนจะต้องแบ่งเป็นสีแดงนะฮะ คร่าวๆว่ารัสเซียกับพวกนะครับแล้วก็มีจีนเกาหลีเหนืออิหร่าน ช่องแคบบาชีนี่เป็นช่องแคบที่มีศักยภาพนะฮะสูงมากในการต่อต้านจีนนะครับช่องแคบบาชีนี่เป็นช่องแคบประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะฮะ จากไต้หวันถึงฟิลิปปินส์ตัวนี้เป็นเส้นทางเดินเรือสำคัญของโลกนะครับเรือทุกลำที่ไปญี่ปุ่นเกาหลีจะต้องผ่านที่นี่นะครับฉะนั้นถ้าเกิดปิดช่องแคบไต้หวันหรือช่องแคบบาชิขึ้นมาเนี่ย โลกจะต้องเกิดหายนะขึ้นแน่นอนนะครับ จังหวะเวลานั้นน่ะก็เป็นมีดจ่อคอหอยไม่ให้เกาหลีใต้และญี่ปุ่นขยับนะครับขยับเมื่อไหร่เกาหลีเหนือก็ซัดทันทีนะครับ เรือดำน้ำ ศูนย์ สาม เก้า ซี นี่ผมขออนุญาตอธิบายนิดนึงมันเป็นเรือดำน้ำที่จีนตั้งใจที่จะเอามารบกับญี่ปุ่นนะฮะ ผลสำเร็จของการรบเนี่ยมันอยู่ที่ใต้น้ำครับฉะนั้นการชนะค้าคานกันถ้าจะเอาชนะศึกได้เนี่ยต้องคุมใต้น้ำให้ได้ก่อนนะฮะ ฉะนั้น ศูนย์ สาม เก้า ซี ของจีนเนี่ยจะเจอกับไดเคของญี่ปุ่นแน่นอน เราจะไม่เห็นมันรบกันนะฮะเพราะว่ามันอยู่ใต้น้ำแต่ถ้าใครครองใต้น้ำได้แล้วเนี่ยจะได้เปรียบเป็นอย่างมากดังนั้นสงครามครั้งนี้ญี่ปุ่นเข้าร่วมแน่นอนนะครับในใช้เรือดำน้ำไดเค ทุกท่านเห็นแผนที่นะครับว่า ช่วงช่องแคบไต้หวันที่ท่านเห็นเนี่ย เป็นช่วงที่แคบที่สุดนะฮะที่ ในสุดก็คือเกาะจินเหมินนะครับจนถึงชายทะเลนะครับของเกาะไต้หวันเนี่ย ประเทศจีนจริงๆแล้วเนี่ย มีกำหนดการแน่ชัดนะฮะว่าจะรวมชาติ ให้ได้ภายในปี สองพันสามสิบห้า ฉะนั้นแผนการเขาก็คือ ยึดเกาะไต้หวันนะครับแผนการยึดเกาะไต้หวันตอนนี้เป็นแผนการที่ใครๆก็รู้ครับเพราะเขา ทำการซ้อมรบให้ดูหลายครั้งละนะฮะ ทุกครั้งก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นแผนผังนะฮะที่เราเห็นอยู่นะฮะก็คือเหนือใต้ออกตกเอาหมดเลยครับล้อมไว้ยี่สิบเอ็ดวัน ยี่สิบเอ็ดวันเนี้ย ตัวเลขชัดเจนนะฮะว่า น้ำมันจะหมดไต้หวัน พลังงานจะหมดเพราะว่าไต้หวันผลิตพลังงานจาก แอล เอ็น จี นะครับโดยส่วนมากนะครับฉะนั้น แอล เอ็น จี ต้องส่งจากต่างประเทศฉะนั้นไฟฟ้าจะดับน้ำมันจะหมดยี่สิบเอ็ดวันนะฮะ ท่าเรือเกาสงเป็นท่าเรือที่เป็นท่าเรือหลักของไต้หวันในการ ส่งสินค้าเข้าออกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้น ท่าเรือเกาสงเป็นจุดมุ่งหมายครับถ้ายึดท่าเรือเกาสงได้ ไต้หวันก็จบเฮนะครับ อันนี้คือฐานทัพที่อยู่ล้อมรอบเกาะไต้หวันนะครับโยโกซุกะซาเซโบะแล้วก็ปูซานนะครับเป็น เกาหลีกับญี่ปุ่น อันนี้เป็นฐานทัพเรือสำคัญที่จะเป็นฝ่ายต่อต้าน ที่จะสามารถต่อต้านจีนได้นะครับ วงแหวนที่เราเห็นนี่คือวงแหวนที่ทุกท่านคงรู้อยู่แล้วนะฮะวงแหวนหนึ่งสองนะฮะวงแหวนหนึ่งก็คือ เกาหลีใต้ญี่ปุ่นไต้หวันฟิลิปปินส์ แล้วก็สิงคโปร์นะครับวงแหวนที่สองคือเกาะกวมนะฮะ อันนี้คือแนวต้านของสหรัฐนะครับ ฐานทัพเกาะกวมนะครับ คราวนี้เรามาดูรายละเอียดนิดนึงว่า อาวุธของจีนที่ตอนนี้มีการพัฒนาที่เร็วเร็วรวดเร็วที่สุดก็คือฟูเจียนศูนย์ศูนย์สาม นะครับเป็นเครื่องบิน เอ่อ เจ สิบ เจ สิบห้า ในตอนนี้นะที่ใช้อยู่และจะพัฒนาเป็น เจ ยี่สิบเอ็ด นะฮะที่จะใช้ในเรือบรรทุกเครื่องบินในอนาคตนะครับ แล้วก็มีเรือพิฆาตศูนย์ศูนย์ห้าห้านะครับ แล้วก็มี เรือบรรทุกเครื่องบินที่เป็นเฮลิคอปเตอร์ศูนย์เจ็ดห้าอาวุธสามอย่างนี้เป็นอาวุธที่เราคิดว่าจะเป็นอาวุธหลักในการที่จะต่อต้านกับสหรัฐอเมริกา การแบ่งขั้วชัดเจนครับว่าจีนจะต้องแบ่งเป็นสีแดงนะฮะคือสหภาพโซเวียตเก่าแล้วก็มี คือสิบห้าประเทศเนี่ยจะมีพวก เอเชียกลางอะไรด้วยนะฮะแล้วก็คร่าวๆว่ารัสเซียกับพวกนะครับแล้วก็มีจีน เกาหลีเหนืออิหร่านนะฮะจะเป็นพวกสีแดงนะครับ พวกสีน้ำเงินก็ไม่แน่นอนครับสหรัฐอเมริกาแล้วก็พันธมิตรนาโต้นะครับที่จะแบ่งแบ่งพรรคแบ่งพวกกันในอนาคต คราวนี้เรามาดูสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า อะไรเป็นหัวใจสำคัญในการรบครั้งนี้ก็คือช่องแคบบาชิช่องแคบบาชินี่เป็นช่องแคบที่มีศักยภาพนะฮะสูงมากในการต่อต้านจีนนะครับเพราะเหตุผลก็คืออยู่ใกล้ฟิลิปปินส์นะฮะฐานทัพเรือสหรัฐแปดแห่งในฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นตัวสำคัญในการที่จะทำให้จีนไม่สามารถยึดเกาะไต้หวันได้โดยยึด แนวสมรภูมิคือช่องแคบบาชิช่องแคบบาชินี่เป็นช่องแคบประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะฮะ จากไต้หวันถึงฟิลิปปินส์ตัวนี้เป็นเส้นทางเดินเรือสำคัญของโลกนะครับ เรือทุกลำที่ไปญี่ปุ่นเกาหลีจะต้องผ่านที่นี่นะครับฉะนั้นถ้าเกิดปิดช่องแคบไต้หวันหรือช่องแคบบาชิขึ้นมาเนี่ย โลกจะต้องเกิดหายนะขึ้นแน่นอนนะครับอันนี้คือ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการรบครั้งนี้คือช่องแคบบาชิครับ อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะฮะ จุดเดือดที่จะเป็นไปได้ที่จะรบกันต่อไปก็คือเกาหลีเหนือต้องซัดเกาหลีใต้แน่ในถ้าเกิดมีสงคราม ช่องแคบไต้หวันขึ้นมาจังหวะเวลานั้นน่ะ ก็เป็นมีดจ่อคอหอยไม่ให้เกาหลีใต้และญี่ปุ่นขยับนะครับขยับเมื่อไหร่เกาหลีเหนือก็ซัดทันทีนะครับอันนี้คือจุดหนึ่งที่น่ากลัว ขีปนาวุธ ตงฟงสิบเจ็ดกับตงฟงยี่สิบเอ็ด นี่เป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงประมาณหกมัคนะฮะ ที่เขาใช้ในการที่จะโจมตีเกาะไต้หวัน แล้วก็โจมตีฐานทัพญี่ปุ่นนะครับก็สิบเจ็ดนี่ก็ประมาณพันกิโลนะฮะ ขีปนาวุธที่มีระยะการทำการนะฮะยี่สิบเอ็ดก็ประมาณ สองพัน กิโล ตัวนี้เป็นขีปนาวุธที่จีนเตรียมไว้ สองหมื่น ลูกนะครับในการที่จะรบกับไต้หวัน เรือดำน้ำ ศูนย์ สาม เก้า ซี นี่ผมขออนุญาตอธิบายนิดนึง ในคลิปผมก็มีนะครับว่ามันเป็นเรือดำน้ำที่จีนตั้งใจที่จะเอามารบกับ ญี่ปุ่นนะฮะ เพราะเหตุผลก็คือว่ามันเป็นเรือน้ำดีเซลไฟฟ้าที่มีการพัฒนา เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของจีนนะครับโดยใช้แบตเตอรี่ไอออนนะฮะลิเธียมไอออนแล้วก็มีกังหันแบบ X นะฮะแล้วก็มีเครื่อง เอ ไอ พี แบบใหม่นะฮะแล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆที่จีนค้นพบค้นหาวิจัยมานะครับ ใช้สำหรับรุ่นใหม่ที่กำลังตอนนี้ก็ยังไม่ออกมานะครับกำลังอยู่ในงานวิจัย คิดว่าน่าจะมาปีหน้าเนี่ยฮะจะมีลำแรกออกมานะครับ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เหตุผลที่มี ศูนย์ สาม เก้า สี่ เพราะอะไรเพราะในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยเวลารบกันเนี่ย ผลสำเร็จของการรบเนี่ยมันอยู่ที่ใต้น้ำครับ ฉะนั้นการชนะค้าคานกันถ้าจะเอาชนะศึกได้เนี่ย ต้องคุมใต้น้ำให้ได้ก่อนนะฮะฉะนั้น ศูนย์ สาม เก้า ซี ของจีนเนี่ยจะเจอกับไดเคของญี่ปุ่นแน่นอน เราจะไม่เห็นมันรบกันนะฮะเพราะว่ามันอยู่ใต้น้ำแต่ถ้าใครครองใต้ใต้น้ำได้แล้วเนี่ยจะได้เปรียบเป็นอย่างมาก ฉะนั้นสงครามครั้งนี้ ญี่ปุ่นเข้าร่วมแน่นอนนะครับในใช้ เรือดำน้ำไดเคนะฮะเรือดำน้ำไดเคนี่เป็นเรือดำน้ำที่ รุ่นใหม่ล่าสุดของญี่ปุ่นที่ออกแบบมาด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ผลิตออกมาแล้วสิบสองลำนะครับประจำการอยู่ที่ซาเซโบะนะครับ ที่นางาซากินะฮะ ก็เป็นอะไรที่เราต้องเข้าใจว่าเรือลำสองลำนี้เป็นการออกแบบ ใกล้เคียงกันประมาณ สามพัน ตันนะฮะการรบก็คือแบบเดียวกันก็คือ รบแบบ attack นะฮะไม่ได้รบแบบ ยิงขีปนาวุธนะฮะรบกันใต้น้ำนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นอีกอย่างนึงก็คือว่า ช่องแคบโยนากุนิ ช่องแคบโยนากุนินี่ประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรจาก ทางเหนือของเกาะไต้หวันเนี่ยจะมี สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือญี่ปุ่นตั้งขีปนาวุธไว้ที่เกาะนะฮะโยนากุนินี่แหละครับ ตามภาพเนี่ยครับ ที่พร้อมที่จะปกป้องเกาะไต้หวันซึ่ง ผมคิดว่าขีปนาวุธ ญี่ปุ่น จำนวนน้อยมากนะฮะที่ตั้งอยู่ที่นี่ก็อาจจะโดนถล่มโดยจีนนะฮะเมื่อเริ่มต้นสงครามก็ถล่มตัวนี้ก่อนเลยครับ เซนกากุท่านรู้จักดีนะครับเป็นเกาะที่มีปัญหาพิพาทอยู่ระหว่างจีนกับ ญี่ปุ่น สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรือดำน้ำโอไฮโอของสหรัฐที่จะต้องเป็นเรือดำน้ำที่เป็นหลักในการรบนะฮะแต่เรือดำน้ำโอไฮโอเนี่ยจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ในการรบครั้งนี้เพราะเหตุผลก็คือว่า มันรบตามแนวชายฝั่งนะครับความลึกประมาณสัก ห้าสิบถึงแปดสิบ เมตรนะฮะฉะนั้น โอไฮโอ จะเข้าไปเนี่ยผมว่าเหมือนปลาวาฬยักษ์อ่ะเข้าไปสู้กับปลาโลมาเนี่ย ปลาโลมาก็ได้เปรียบนะฮะความคล่องแคล่วว่องไวฉะนั้น โอ ไอ โอ อาจจะไม่กล้าเข้าไปรบนะฮะอาจจะต้องใช้ใช้ไทเคหรือใช้ซีวูฟเข้าไปรบกับศูนย์ สาม เก้า สี่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เมื่อสักครู่ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันเป็นเรือที่เขาจะผลิตออกมาสี่สิบลำนะครับเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะครับฉะนั้นอนาคตเนี่ยเราจะเห็นการรบตัวนี้เป็นหลัก ชี้เป็นชี้ตาย นะฮะจะเห็นขนาดมันนะฮะซีวูฟ ซีวูฟนี่ สามพัน ตันนะครับส่วน โอ ไอ โอ นี่ประมาณ หมื่นสามพัน ตันมันใหญ่กว่ากันเยอะนะครับฉะนั้นจะเห็นว่าการรบกันจริงๆเนี่ยเรือใหญ่สู้เรือเล็กไม่ได้หรอกครับ เรามาดูสิ่งที่เกี่ยวกับไทยนะฮะแผนที่กัมพูชาเนี่ยทุกท่านคงทราบดีนะว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับกรณีพิพาท ของการขุดน้ำมันและแก๊สในอ่าวไทยซึ่ง กัมพูชากับไทยมีข้อพิพาทกันอยู่นะฮะซึ่งเป็นแผนที่ที่เราเรียกว่า เอ็ม โอ ยู ศูนย์สี่สี่ นะครับ ท่าเรือเรียมครับประเทศกัมพูชาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้นะว่าล่าสุดนี้เขาได้เปิดใช้งานเป็นทางการแล้วนะฮะมีท่าเรือดำน้ำนะมีท่าเรือบรรทุกเครื่องบิน แสนตันจอดได้ครับเรือดำน้ำจอดได้ สี่ห้า ลำนะฮะ ตรงนี้มันมีข้างล่างมันมีที่ที่เก็บเรือดำน้ำด้วยนะครับคราวนี้ปัญหามันก็คือว่าเราต้องเข้าใจว่าท่าเรือเรียมเนี่ย จีนเป็นคนสร้างจีนเป็นคนใช้นะฮะ เรือที่เป็นเรือประจำการอยู่ที่นี่ น่าจะมีเรือบรรทุกเครื่องบินหนึ่งลำนะฮะมีเรือดำน้ำไม่ต่ำกว่า สี่ห้า ลำนะครับที่อยู่ที่นี่แล้วก็มีเรือพิฆาตเรืออะไรก็อาจจะมาประจำการอยู่ที่ท่าเรือเรียม ผม อ้างอิงประวัติศาสตร์นิดหนึ่ง เพราะเหตุผลก็คือผมเป็นนักประวัติศาสตร์คนหนึ่งที่สนใจเรื่องพระเจ้าตากสิน พระเจ้าตากสินเคยไปยับไปรบที่เมืองหาเตียนนะครับเมืองหาเตียนนี่เป็นเมืองอะไรเมืองหาเตียนคือเมืองที่อยู่ใกล้ๆกับท่าเรือเรียมครับ เป็นยุทธศาสตร์สำคัญมากในอดีตนะฮะที่เป็นท่าเรือที่ ยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการดูแลอ่าวไทยของจีนนะครับในอดีตเนี่ยจีนได้มาตั้งเมืองที่นี่นะครับเป็นเมืองหาเตียนเนี่ยเป็นชนชาติกวางตุ้งทั้งหมดนะเนี่ยทั้งเมืองเลยนะครับมีประมาณ สามพัน คน แล้วพระเจ้าตากสินก็เห็นถึงความสำคัญของเมืองนี้นะครับว่า ถ้าไม่สามารถยึดเมืองนี้ได้เนี่ยก็ไม่ให้ไม่สามารถให้ความมั่นคงกับอ่าวไทยได้พระเจ้าตากสินเลยยกทัพไปประมาณ ห้าพัน คนนะครับโดยทางเรือนะครับไปตีเมืองหาเตียนเมื่อประมาณสองร้อยห้าสิบปีก่อนนะฮะ ก็ยึดมาได้ครับแล้วก็ยึดเมืองนี้ไว้ประมาณสักหลายสิบปีอยู่นะครับเราจะเห็นว่าเมืองหาดเตียนหรือท่าเรือเรียมตรงนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญอย่างยิ่งของอ่าวไทยนะครับ เราก็ดูอ่าวไทยเลยครับว่ามันจะมีความสำคัญคือว่ามันอยู่ตรงข้ามกับ ชุมพร หาดเตียนหรือว่าท่าเรือเรียมเนี่ยครับ อันนี้คืออ่าวมะนาวจังหวัดชุมพรไม่ใช่ฮะผิดอ่าวมะนาวเขาเขียนผิดอ่าวมะนาวอยู่ประจวบคีรีขันธ์นะ ข้างล่างต่อไปถึงเป็นชุมพรนะครับ อันนี้อดีตที่ผ่านมานี่ผมอยากให้เห็นภาพของประเทศไทยนะฮะว่าประเทศไทยเราโดนญี่ปุ่นบุกที่อ่าวมะนาววันที่แปดธันวาคมสองสี่แปดหนึ่งนะฮะวันเดียวกับที่ญี่ปุ่นบุกเพิร์ลฮาร์เบอร์เลยวันเดียวกันเลยนะฮะ ด้วยเหตุผลทางยุทธศาสตร์ทางการบุกของมหาเอเชียบุรพาของญี่ปุ่นเนี่ยยึดประเทศไทยมีความสำคัญเท่ากับบุกเพิร์ลฮาร์เบอร์เลยนะครับ เขายึดอ่าวมะนาวโดยใช้ กองทัพเรือของญี่ปุ่นลงไปสี่แห่งนะครับ ก็คือมีชุมพรมี ประจวบคีรีขันธ์มีนครศรีธรรมราชแล้วก็มีสงขลา มีสี่จุดที่ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกที่ประเทศไทย ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ